ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆหลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ให้สังเกตให้ดีนะว่าได้ทำตามนี้หรือเปล่า หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย คือ หลับอย่าบีบตา อย่าเม้มตา เหมือนปลือตานิดๆ ถ้าตรงนี้ได้ ตรงอื่นก็ง่ายแล้ว พอเราหลับตาเบาๆสบายๆ กล้ามเนื้อบนใบหน้าก็จะผ่อนคลาย มันไม่ตึงไม่เกร็งไม่เครียด ก็พลอยทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกาย ผ่อนคลายไปด้วย ไปทั้งเนื้อทั้งตัว บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ลำตัวขา ถึงปลายนิ้วเท้า มันจะผ่อนคลายไปทั้งหมดทั้งเนื้อทั้งตัว เมื่อเริ่มต้น ได้ถูกต้องที่การหลับตา นี่สำคัญนะลูกนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าฟังผ่านเพราะได้ยินทุกวันทุกครั้งทุกอาทิตย์ เราเลยมองข้ามไป แล้วมันก็ทำให้เสียเวลาในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ซึ่งเวลา ยิ่งมีน้อยอยู่แล้ว และความตายไม่มีนิมิตหมาย เพราะนั้นทำให้มันถูกหลักวิชาซะจะได้เข้าถึงเร็วๆจะได้เป็นที่พึ่งที่ระลึก ของเรา เราจะได้อบอุ่นใจมั่นใจสุขใจ และงานอะไรที่เกี่ยวกับการสร้างบารมีเราก็จะได้ ทำกันต่อไปอย่างมีความสุข แล้วก็สนุก กับการสร้างบารมี เพราะนั้นเริ่มต้นต้อง ให้ถูกต้องนะลูกนะ แล้วก็รวมใจมาไว้กลางท้องกลางกายของเรา คือทำความรู้สึก ว่าในกลางท้องของเรานะมีดวงใสๆ มีดวงใสๆ ใสเหมือนกับเพชร เหมือนกระจกคันช่องส่องเงาหน้าบ้าง เหมือนน้ำบ้าง กลมรอบตัว เหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ที่เจียระไนแล้วเป็นอย่างดี แล้วเราก็นึกให้ต่อเนื่องกันไป อย่างสบายสบาย จะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ ประคองใจไป ให้ใจอยู่กับบริกรรมทั้งสอง มันจะได้ไม่ฟุ้ง ไปคิดเรื่องอื่น ซึ่งการฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นนี่มันทำให้เราไม่เจอความสุขที่แท้จริง กายมันก็ไม่เบา ใจก็ไม่เบา มันจะกายก็จะทึบตื้อๆ ตันๆ คับแคบ อึดอัด ไม่ขยายเนี่ย เพราะนั้นวิธีที่จะทำให้ กายเบาใจเบา ขยาย ต้องเอาใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ย หลักเป็นอยู่ตรงนี้ เราสังเกตดูคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จ้า ที่ท่านสอนให้คลายความผูกพัน จากสังขารทั้งหลาย ที่มีวิญญาณครอง บ้าง ไม่มีวิญญาณครองบ้าง อุปสาปัจจุบันก็คือสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิตนั่นแหละ เป็นนามธรรมบ้างอะไรพวกนั้น ให้คลายความผูกพัน อย่าไปยึดมั่นถือมั่น ผูกพันกับมันมากนัก เพราะไม่เกิดประโยชน์อันใด กายก็ไม่เบา ใจก็ไม่เบา ขยายก็ไม่ขยาย แสงสว่างภายในก็ไม่เห็น ก็จะดำเนินชีวิตได้ไม่ถูกต้อง นั่นเราสังเกตคำสอนดูสิ นะสอนทบทวนสิ่งของดูตั้งแต่ร่างกายเราออกไป จะเอาจากข้างในออกไปข้างนอกก็ได้ หรือพิจารณาข้างนอกเข้ามาหาข้างในก็ได้ ข้างในแล้วก็ดูกายของเราเป็นเกณฑ์ ผมขนเล็บฟันหนังทั้งเนื้อทั้งตัว มันก็จะเสื่อมจะผุจะพังลงไป ไม่ว่าจะ ซ่อมแซมส่งเสริมอะไรก็แล้วแต่ สร้างเสริมขึ้นมามันก็ผุก็พัง แปลว่ามันไม่ยั่งยืน ไม่คงทน ล้วนไปสู่จุดสลาย จึงต้องคลายความผูกพัน ร่างกายของเราเป็นอย่างนี้ เสื้อผ้า รองเท้าแว่นตาปากกา เครื่องประดับ เพชรพลอย ก็เหมือนกันแหละผุพัง นี่เขาเรียกว่านึกจากข้างในไปข้างนอก มาที่บ้านเราบ้าน เลยจากเสื้อผ้าเครื่องประดับ ของใช้ อะไรต่างๆเหล่านั้น ที่อยู่ในตัวเราเนี่ย ออกไปมันก็พังนะ บ้านเอ่ยรถเอ่ยทรัพย์สินเงินทอง รั้วบ้านเพื่อนบ้าน รถหน้าบ้านก็ขยายไปเรื่อยๆกระทั่งทั้งหมู่บ้าน ตำบลอำเภอจังหวัดประเทศ นานาชาติทั่วโลก จักรวาลต่างๆผุพังหมด ท่านสอนให้คลายความผูกพันเพราะว่า ไปนึกถึงมันก็ไม่เกิดประโยชน์ หายใจไปวนๆอยู่สิ่งที่ มัน ไม่เป็นสาระแก่นสาร ไม่เกิดประโยชน์อะไร วนๆมันก็หมดไปชาติหนึ่ง เราไปนึกถึงสิ่งเหล่านั้นซึ่งมันอยู่ข้างนอกตัวเรา ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ย กายมันไม่เบาใจไม่เบา ไม่โล่งไม่โปร่งไม่เบาไม่สบายไม่ขยาย ไม่เห็นแสงสว่างไม่เห็นดวงธรรม ไม่เห็นกายในกายไม่เห็นพระรัตนตรัยในตัว นั่นแหละจ้าท่าน45พรรษาท่านก็สอนวนๆอยู่เรื่องนี้ ไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรก็ จะมาลงตรงนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายเป็นธรรมดา เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็วนๆอย่างนี้ พอเรานึกอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยก่อนนั่งนาทีเดียวมันก็นึกจบแล้ว ว่าทั้งหมดผุพัง แม้แต่ร่างกายเราเพราะนั้นอะไรก็พังหมด ก็จะได้คลาย พอใจคลายความผูกพันจากภายนอก ซึ่งหลักใหญ่ๆก็มี สิ่งที่มารวมกันเป็นก้อนเป็นรูปเป็นร่างก็เรียกรูป เสียงมั่งกลิ่นมั่งรสมั่งสัมผัสมั่งธรรมารมณ์อะไรต่างๆเหล่านั้น เรียกว่าเบญจกามคุณ พอเราคลายความผูกพันเหล่านั้นมันก็จะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่หยุดนิ่งๆอยู่ภายใน พอหยุดนิ่งอยู่ภายในถูกส่วนเข้า ความสว่างมันก็เกิด รุ่งอรุณแห่ง การเดินทางเข้าไปสู่ภายใน แสงสว่างภายในก็เรืองรองสว่างไสวขึ้น ใจก็จะใสไปเรื่อยๆ ใจใสนี่มันมาพร้อมกับความรู้สึกที่ใสๆเนี่ย คือเกลี้ยงเกลาจาก สิ่งที่เป็นมลทิน เป็นบาปอกุศลธรรม เราจะรู้สึกเหมือน เราได้ หลุดล่อนออกจาก สิ่งที่ผิดพลาดผ่านมา อย่างแท้จริงโดยไม่ต้องไปสารภาพบาปอะไรกับใครเนี่ย รู้สึกบาปกรรมอะไรต่างๆมันจะถูกถอดออกไป เมื่อใจมันใสมันหยุดมันนิ่งมันใส มันสว่าง แล้วมันก็จะเห็นไปตามลำดับ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุดไม่ยั้ง แล้วก็ เกิดพลังในการสร้างความดีใจก็จะละเอียดลุ่มลึกกันไปเรื่อยๆยิ่งละเอียดก็ยิ่งบริสุทธิ์ บริสุทธิ์จนกระทั่งเราเห็นความบริสุทธิ์ ของใจเป็นดวงใสๆปรากฏเกิดขึ้นตรงกลาง เป็นความบริสุทธิ์ที่เห็นได้ที่เลยความรู้สึกว่าบริสุทธิ์ จะเห็นแจ้งกันมาออกความบริสุทธิ์ของใจเป็นอย่างนี้ จะเป็นดวงใสๆที่ประกอบได้เห็นจำคิดรู้ รวมเป็น ดวงเดียวกันซ้อนกันอยู่ ใส เนี่ยความรู้สึกว่าหลุดล่อนจากบาปเนี่ยมันจะ เกิดขึ้น ไปสารภาพกันไหนมันก็ไม่หมดหรอก ไปลำพึงลำพัน ใคร ช่วยเราไม่ได้ นอกจาก เพ้อฝันฝันกันไปเลื่อนลอย ตามสมมติฐานที่ตั้งเอาไว้ ทีนี้มันเกิดขึ้นจริงกับตัวเราและเรารู้สึกขึ้นมาเองด้วย เพราะมันบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเราก็หลุดล่อนไปเรื่อยๆเหมือนมะขามเนี่ยเนื้อกับเปลือกไม่ติดกัน หรือเหมือนเงาะที่เรารับประทานเนี่ย เนื้อกับเปลือกไม่ติดกัน อันนี้ก็เหมือนกับมันล่อนจากใจไป ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุด แต่บางทีก็มาสะดุดตรงนี้ คือเราหยุดนิ่งได้ในระดับหนึ่ง ฟุ้งก็ไม่ฟุ้ง แต่มันไม่มีอะไรใหม่ๆมาให้ดูนะ ไม่มันนิ่งเฉยๆเหมือนจระเข้กบดานอย่างเงี้ย ตื้อๆตันๆนั่นก็เพราะเรามีความตั้งใจมาก เกินไปนะ มีความอยาก ได้อยากมีอยากเป็นอยากเห็นอะไร เกินไป ความอยากจะเห็นแล้วเขาจะใช้ตอนก่อนนั่ง แต่เวลานั่งนะเขาใช้ความหยุด หยุดความอยาก อยากเป็นสมุทัยให้เป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ แม้อยากจะเห็นธรรมะก็ตาม ซึ่งจิตเป็นกุศลธรรม แต่เจือไปด้วยโมหะ คือความรู้ที่มันยังไม่สมบูรณ์ เพราะนั้นเนี่ย ประสบการณ์ภายในจึงไม่มีอะไรใหม่ให้ดู เพราะเรามีความอยากเข้าไปเจืออยู่ โดยไม่รู้สึกตัว เพราะเรารู้ว่าถ้าเห็นธรรมะ แล้วดี เดี๋ยวไปนรกได้ ไปสวรรค์ได้ ไปศึกษาเรื่องราวอะไรต่างๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านไปรู้ไปเห็นได้ เราเลยอยากได้มากเกินไป เพราะอยากแท้ๆเนี่ยทำให้แย่อยู่ทุกวันนี่แหละ มันต้องหยุดอย่างเดียว ไม่มีอะไรใหม่ หรือแม้มีอะไรใหม่นี่ก็ต้องหยุดเฉยๆ ไม่มีอะไรใหม่ให้เราดู เราก็นิ่งเฉยๆ ก็ช่างมัน ไม่ได้แปลว่าเรานั่งแล้วศูนย์เปล่าเสียเปล่า ไม่ก้าวหน้า นั่งคิดไปเอง ทุกครั้งที่เรานั่งหลับตาฝึกใจให้หยุดนิ่ง ความบริสุทธิ์ จะถูกสั่งสมไปทีละเล็กทีละน้อย ใจจะถูกขัดเกลากรองแล้วก็กลั่นให้ใสขึ้น สมาธิก็จะค่อยๆก่อตัวขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย เหมือนปลวกที่ขนดินขึ้นมาก่อ เป็นจอมปลวก เวลารดน้ำที่โคนต้นไม้ ต้นไม้เจริญขึ้นทุกวัน แต่เราสังเกตไม่ออกมันโตขึ้นวันละเซนหรือ2 เซน หรือไม่ถึงเซนอะไรอย่างนี้ แต่เผลอไปเดี๋ยวเดียวมันก็มีผล ให้เราได้ชื่นใจ ในลิ้มรส การทำสมาธิภาวนาก็เหมือนกัน เรามีหน้าที่คือหลับตาเบาๆ ผ่อนคลายสบาย รักษาใจหยุดให้นิ่งเฉยๆ อย่าไปคำนึงถึงการเห็นหรือไม่เห็นเกินไป อย่าไปคำนึงว่ามัน ต้องสว่าง มันไม่ควรมืด เรามีหน้าที่หยุด หยุดไปกระทั่งใจจะถูกส่วนไปเอง คำว่าเองนี่ไม่ได้แปลว่าเราไปทำให้มันเกิดขึ้น มันจะถูกส่วนไปเอง แต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆจนเป็นภาษีจนชำนาญ ตอนนี้เราทำให้มันเกิดขึ้นได้ แต่ในขั้นตอนนี้เรายังไม่ชำนาญ ยังจับจุดไม่ได้ เราก็ยังทำไม่ได้ แต่ว่าไม่ใช่แปลว่าไม่ได้อย่างถาวร ตลอดกาลนานก็ไม่ใช่อย่างนั้น เป็นแต่เพียงเราก็ต้องปรับวิธีการ นึกทบทวน คำแนะนำอะไรต่างๆที่ผ่านมา ที่เราฟังผ่านๆไป หรือจำได้ชั่วคราว พอถึงเวลามีประสบการณ์อย่างนี้จริงๆแล้วเราลืม อดจะลุ้นเร่งเพ่งจ้องไม่ได้ เราก็ต้องรีบแก้ไข เพราะมันไม่เกิดประโยชน์อันใดที่เราจะทำอย่างนั้น ก็เริ่มใหม่ เริ่มใหม่อย่างง่ายๆ ทำใจให้เหมือนเด็กๆ innocent นะ ไม่ได้คิดอะไรนะ ให้เริ่มต้นใหม่ก็เริ่มต้นใหม่ แล้วก็ฝึกการหยุดใจไป นิ่งๆ เราอย่าไปปฏิเสธประสบการณ์ภายในในทุกๆประสบการณ์ อะไรเกิดขึ้นก็เราก็ต้องชื่นบานอยู่ตลอด เป็นมิตรกับทุกๆประสบการณ์ แม้ความมืดภายใน หรือไม่มีอะไรใหม่มาให้ดู หยุดก็นิ่งอย่างเดียว เชื่อเถอะนะลูกนะ เพราะคำนี้พระเดชคุณหลวงปู่ของเรา พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกายท่านกล่าวเอาไว้ ซึ่งถอดออกมาจากพระโอษฐ์ของพระบรมศาสดา พระสมณะหยุดแล้ว ในที่นี้หยุดใจภายใน ไม่ได้หยุดการเคลื่อนไหวของกาย เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องหยุดอย่างเดียวนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ไม่เห็นก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร เรานั่งอย่างนั้นไปก่อน ให้มีปีติสุขกับการนั่ง ให้มันถูกหลักวิชา เดี๋ยวก็เห็นเอง เพราะสิ่งที่เราอยากจะเห็นมันมีอยู่แล้ว ทำถูกหลักวิชามันก็เห็น ความสุขกับการเห็นอยู่ในกำมือเรานะ ขอเพียงให้นั่งหลับตา ทำให้ถูกหลักวิชา เท่านั้นแหละ เดี๋ยวเราจะมีชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้น บนเส้นทางธรรม เป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ ที่เงินซื้อไม่ได้ ไม่มีอะไรจะมาเปรียบปานได้ เป็นความรู้สึกยิ่งใหญ่ที่ไม่พยอง แต่ว่าเยือกเย็นสุขใจ เบิกบานใจ และก็มีแต่ความรักและหวังดีต่อเพื่อนมนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งปวง เพราะฉะนั้นฝึกตรงนี้ให้ได้ ฝึกหยุดฝึกนิ่งฝึกให้ใจใสๆ โดยเฉพาะภาค บ่ายๆเย็นๆนี้ เรามีกิจกรรมที่เป็นทางมา แห่งบุญใหญ่ของเรา แห่งมหากุศล จะเกิดขึ้น กิจกรรมนี้ เขาเรียกว่าไวยาวัจจมัย เป็นหนึ่งในบุญญกิริยาวัตถุ10ประการ ซึ่งเราไม่ควรตกบุญนี้เลย คือการทำความสะอาด บริเวณ ที่เราจะไปเทลีนคอนกรีต ในวันอาทิตย์ต้นเดือนที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึก หยุดใจนิ่งให้ใสๆ ปรับให้มันถูก หลัก วิชาเนี่ยทบทวนตั้งแต่ ปิดเปลือกตา เพราะหลับตาเป็นมันต้องเห็นภาพภายใน ไม่เห็นเป็นไม่มี ไม่เห็นเป็นไปได้อย่างไร มันเป็นไปไม่ได้นะ ถ้าหลับตาเป็น หลับตาเป็นผ่อนคลายสบาย หยุดใจนิ่งเฉยๆ หลักการก็มีแค่นี้ มีอะไรให้ดูเราก็ดูไป มีความมืดให้ดูก็ดูไป มีความสว่างให้ดูก็ดูไป มีภาพอะไรให้ดูเราก็ดูไป ดูไปเฉยๆเรื่อยๆอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น คือไม่มีความคิดเลย แปลว่าเรากำลังเรียนแบบนักเรียนอนุบาล ไม่ใช่ นักศึกษาปริญญาเอกที่กำลังวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ ประสบการณ์ภายในเพื่อทำวิทยานิพนธ์ ไม่ใช่ เรายังไม่ถึงตรงนั้น เราอยู่ในระดับที่ว่าฝึกหยุดให้มันเป็นในขั้นของอนุบาล และอนุบาลของชีวิตนี้เนี่ย ไปหยุดเป็นแล้วเนี่ย ถือว่าจบหลักสูตรได้ด็อกเตอร์ เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้เราได้ทุกสิ่ง ที่เราอยากได้ อยากมีอยากเป็นอยากเห็น อยากศึกษาเรียนรู้อะไรต่างๆเหล่านั้น นี่จ้ะ วิชาชีวิตนี้เนี่ยสำคัญมาก ที่เราต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ ยิ่งกว่าสิ่งอื่น สิ่งอื่นแค่เป็นเครื่องอาศัยของเราชั่วคราวประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นแหละ แล้วก็พลัดพรากกันไป ไม่เราพลัดพรากจากสิ่งเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นก็พลัดพรากจากเราไปก่อน ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง นี่เป็นปกติธรรมดา ของชีวิตในทุกภพทุกชาติที่ผ่านมา แม้ในชาติปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกัน ทำอย่างนี้แล้วใจจะใส ไม่ผูกพันกับสิ่งใด มันจะหยุดจะนิ่งอย่างเดียว และอย่างดีด้วย หยุดนิ่งอย่างเดียว และหยุดอย่างดี ที่จะทำให้เราเข้าถึงความสุขภายใน ยืนยัน พุทธพจน์ที่ว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ได้เป็นอย่างดีเลย ว่าสุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งเป็นไม่มี เพราะนั้นฝึกตรงนี้นะจ๊ะฝึกไปทุกอิริยาบถ นั่งนอนยืนเดินกินดื่มทำพูดคิด หยุดนิ่งลิ้มรส ขับถ่ายเอ็กซ์ไซส์อะไรก็เราก็ทำไป ทำไปจนกระทั่งติดเป็นนิสัย มันจะไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป นอกจากคนบ้ากับคนไม่ได้ทำปัญญาอ่อนเท่านั้นละ เพราะเขาสูญเสียระบบประสาทในการรับรู้ คนตายแล้วทำไม่ได้ เรายังมีทุกอย่างที่สมบูรณ์หมด ทั้งร่างกายและจิตใจ เรามีโน้ตฮาวมีวิธีการความรู้ที่ยิ่งใหญ่ เรามีศูนย์กลางกาย เรามีใจ เรามีประสบการณ์ภายในที่รอคอยเราอยู่ แล้วเราก็ได้ยินได้ฟังเพื่อนนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ภายในเปิดเผยเราได้รับทราบ ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตทุกเพศทุกวัยนะ ได้ยิน ได้เห็นจนเจนตาคุ้นหูอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้องได้อย่างแน่นอน ไม่ได้ไม่มี เพราะนั้นพยายามฝึกไปนะลุงนะในทุกอิริยาบถ ในทุกสถานการณ์ดินอากาศฟ้าจะเป็นยังไงก็ช่างมัน เราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นเราคงได้ยาก แต่ว่า เรามาปรับที่ใจของเรา ให้สามารถอยู่เหนือใน สิ่งแวดล้อมเหล่านั้นได้ และจะมีสุข เหมือนจุดเย็นในกลางเตาหลอมนั่นแหละ จะมีความเย็นกายเย็นใจ สบายอกสบายใจ ซึ่งเป็นต้นทางที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ดังนั้นก็ฝึกกันไปเรื่อยๆการหยุดใจเนี่ยถ้าเราไปเชื่อมบุญเก่า ที่เราทำผ่านมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญปานกลางบุญน้อย บุญอะไรในบุญญกริยวัตถุ10 ประการ หรือในบารมี30 ทัศอะไรต่างๆเหล่านั้น ก็จะมาเชื่อมกัน เป็นดวงบุญที่หนาแน่น ที่จะไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาเนี่ยมันหมดสิ้นไป หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย ในหลายๆวิบากกรรม ที่ เป็นผังสำเร็จติดตัวเรามา กับบุญนี้ก็จะได้ไปตั้งผังใหม่ หรือผังเก่าตั้งผังใหม่ ออกแบบชีวิต ให้เรามีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติที่สมบูรณ์กว่าในภพนี้ชาตินี้ ที่จะเกื้อกูลต่อการสร้างบารมีของเราในภพชาติต่อไป แม้บุญนี้ จะเชื่อมสายสมบัติในปัจจุบันเนี่ย ที่เรากำลังสร้างบารมีอยู่ ให้มาติดอยู่ที่กลางกายเรา จะได้ไปดึงดูดทรัพย์หยาบมาให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน การศึกษาเล่าเรียนและในทุกสิ่ง ทุกโศกโรคภัยต่างๆหนักก็เป็นเบาเบาก็จะหาย มันก็จะดีทั้งในปัจจุบันแล้วก็ ในอนาคต เพราะนั้นฝึกกันไปนะลูกนะ เวลาที่เหลืออยู่นี้ลูกก็ประคับประคองใจไป ฝึกไปให้หยุดนิ่งๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ตามที่ได้แนะนำมาตั้งแต่เบื้องต้นนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ